จากที่ถ้าเกิดวันนี้ไม่ตัดสินใจเรียนหรือว่า กลับบ้านไปก็คงเสียดายอะโอ้โหวันนี้ มันว้าวจริงๆนะคะคือตอนแรกก็ไม่รู้แล้วเพราะครูเบนจะทำอะไรอะเอากระดาษมาวางคืออะไรแล้วก็กดมือเรานี่ก็ต้านสุดเลยนะคะต้านสุดเลยนะคะทีแรก
อืม เออ เออ
หนูก็ยังไม่เข้าใจว่าครูเบนทำอะไรอยู่นะคะก็ยังไม่เข้าใจนะให้ทำอะไรอะไรเงี้ยอ๋อ คือความหมายคือถ้ามีรหัสชีวิตอยู่ในมือเนี่ย
เออ
มันทำให้เรามีพลังมากขึ้น
ใช่
แล้วเราก็ต้านอีกครั้งหนึ่งคือมันสุดจริง
ในการเรียนศาสตร์ถอดรหัสชีวิตวันนี้ก็ครูเบนตั้งใจว่าครูเบนยังไม่ลงรายละเอียดลึกแต่ว่าครูเบนจะเน้นถอดรหัสให้พี่ระดาให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
นะคะพอเราได้มาเรียนรู้นะเกี่ยวกับศาสตร์ถอดรหัสชีวิตแล้วก็ได้มารู้เกี่ยวกับชีวิตได้เห็นพลังงาน แล้วตอนนี้เราศึกษาไปแบบ ก็เพิ่งเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างคะเพิ่งเริ่มต้นตอนนี้
คือจะบอกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นตัวเลขมาแล้วก็เหมือนอธิบายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคุณจะพูดว่าไงอะคือ
อืม คือตามในใจเราเลย
มันตรงหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการถูกโกงหักหลัง ขึ้นสุดลงสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันผ่านมาหมดแล้วค่ะครูเบนมัน อยากให้หนูพูดเยอะเลยแต่หนูหลง
ค่ะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
แล้วพอเราได้เห็นว่ามันมีทางแก้แล้วเราเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะคะ
อืม
มันก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อแล้วก็ เหมือน มันได้ทางออกหลายๆทางนะคะครูเบนมัน
อืม
เหมือนมันมีทางออกหลายๆทางจากที่ถ้าเกิดวันนี้ไม่ตัดสินใจเรียนหรือว่า
ค่ะ
กลับบ้านไปก็คงเสียดายอะค่ะก็คงเสียดายจริงๆนะคะถ้าเกิด
อืม
ลูกนี้ทำไมเราไม่เรียนอะไรเงี้ยถ้าเราเรียนเราคงรู้อนาคตว่าเราจะชีวิตข้างหน้าเราจะเป็นยังไงจะขึ้นลงขึ้นศาลเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะแล้วทีเนี้ยพอเราได้ถอนลัคกี้นำโชคเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหอันนี้ มันว้าวจริงๆนะคะคือตอนแรกก็ไม่รู้แล้วเพราะครูเบนจะทำอะไรอะเอากระดาษมาวางคืออะไรแล้วก็กดมือเรานี่ก็ต้านสุดเลยนะคะต้านสุดเลยนะคะทีแรก
อืม เออ เออ
หนูก็ยังไม่เข้าใจว่าครูเบนทำอะไรอยู่นะคะก็ยังไม่เข้าใจนะให้ทำอะไรอะไรเงี้ยอ๋อ คือความหมายคือถ้ามีรหัสชีวิตอยู่ในมือเนี่ย
เออ
มันทำให้เรามีพลังมากขึ้น
ใช่
แล้วเราก็ต้านอีกครั้งหนึ่งคือมันสุดจริงมันเป็นไปได้ยังไงอะคะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอเคอะ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเห็นรู้สึกได้รับถึงพลังจริงๆอะค่ะ
อืม
ดีค่ะ
ค่ะก็นะคะวันนี้ครูเบนได้ถอนรหัสชีวิตนะคะแบบเต็มให้เลยนะถอนรหัสชีวิตให้เต็มแล้วทีเนี้ยที่เหลือเราก็ต้องไปย้อนดูใหม่มันเยอะนะคะค่อยๆแก้ค่อยๆปรับนะคะแล้วก็แต่ละช่วงชีวิตครูเบนเขาจะบอกว่าปรับยังไงแต่ตอนนี้เราก็แก้ณปัจจุบันให้ดีก่อนแล้วก็ในการเปิดรหัสครั้งนี้เขาไปช่วยเรานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีทางออก เราอยู่นิ่งๆนี่แหละแต่เขาจะมีส่งปัญญาส่งอะไรมาให้เรานะคะตอนนี้เราไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามีพลังเราได้เปิดพลังเรารู้จักทางออกทางแก้แล้วนะคะแล้วต่อไปเราจะได้เรียนเต็มเราจะได้แบบโอ้โอกาสมันเยอะอะโอกาสมันเยอะนะคะแล้วก็สิ่งที่เรากำลังทุกข์ใจอยู่มันก็มีความหวังที่มันจะหลุดแล้วก็จะสำเร็จ
ค่ะใช่
นะคะครูเบนก็ส่งพลังนะครูเบนส่งพลังนะให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ สาธุขอบคุณมากค่ะคุณเบน
นะคะ สาธุนะคะแล้วเราเจอกันประมาณวันที่20กว่าเดี๋ยวครูเบนก็จะให้จะเปิดแล้วก็เดี๋ยวประกาศอีกรอบหนึ่งนะคะได้มาเรียนแบบจัดเต็มนะคะแล้วก็จะได้แบบเอานำไปปรับใช้กับตัวเองเอานำไปถอนรหัสชีวิตตัวเองแล้วก็อะไรที่เราอยากทำอ่ะคือมันศาสตร์มันเยอะอ่ะเราจะทำอะไรก็ทำ
ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ครูเบนก็จะถ่ายทอดให้เต็มที่แล้วก็ในรุ่นนี้ครูเบนจะถ่ายทอดศาสตร์ฮวงจุ้ย นะคะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับทำโปสเตอร์การวางตำแหน่งต่างๆการวางตำแหน่งชีวิตการวางตำแหน่ง
ค่ะ
ว่าชื่อของเราหรืออะไรต่างๆมันจะต้องอยู่จุดไหนอันนี้เป็นศาสตร์เพิ่มเติมครูเบนก็จะมอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สาธุ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณเบน
เออ เป็น10นี่เป็นคู่ทรัพย์อยู่ด้วยกันแล้วมีทรัพย์รวย
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยถ้าคำนวณออกถ้าดวงคู่อ่ะคำนวณออกมาเลข4คืออะไรนะ
อ่ะเป็นอะไรนะคู่กันมาแต่อดีตชาติตามกันมา
แล้ว ถ้าอยู่ด้วยกันล่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วดีเป็นคู่ทรัพย์ค่ะ
เลข4เป็นจะ
อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า
เป็นไง
อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า
<laughs> แล้ว ถ้ามีคำนวณแล้วเป็นเลข10นะ
เลข10ก็คือเป็นคู่ทรัพย์อยู่ด้วยกันแล้วจะมีทรัพย์ จะมีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อยากลุ้นจังใครจะเป็นคู่ทรัพย์ นะคะแล้วถ้าคำนวณออกมาแล้วถ้าสมมติเป็นลูกเต้าเขาจะค้ำคูณนะเขาสิมีเงินมีทรัพย์มาให้คนอาจจะเป็นเลี้ยงคนอาจจะเป็นคนเลี้ยงดู
อืม
นะคะแล้วก็ ถ้าเขาเฮ็ดธุรกิจกับผู้ใดสิถ้ามันคือเลข10หลายๆฟ้าวขั้วไว้เด้อฟ้าวขั้วไว้ นะคะ
อืม
นักธุรกิจนะคะมาถอดรหัสกับครูเบนเยอะมากแล้วก็เอาของลูกน้องมาถอดเยอะมากว่า อันคนไหนควรไล่ออก <laughs> คนไหนควรเอาอยู่นะคะเขาก็มาเรียนศาสตร์ที่ครูเบนนะคะนักธุรกิจมาเรียนศาสตร์ถอดรหัสชีวิตทั้งหมดเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไป แบบสำคัญมากๆนะคะเพื่อที่จะเอาไปหนึ่งนะคะไปดูดวงชะตาของตัวเองนะของลูกน้องนะคะควรที่จะเอาไปเฮ็ดงานน้ำบอสิพี่น้องปีได้เป็นปีค้าขึ้นปีได้ควรลงทุนหลายๆอย่างสิพี่น้องมากมายเด้อ
อืม
สำคัญหลายๆเด้อพี่น้องมากมายสมมติ
ปีไหนควรอยู่นิ่งๆ
เนี่ยแกก็เลยเห็นป้ายครูเบนว่าครูเบนถอดรหัสชีวิตแกเลยถามว่าครูเบนป้ายเล็กๆเองนะแต่ว่ามีเลขรหัสลัคกี้นำโชคครูเบนมันดึงดูด ครูเบนอะไรคือถอดรหัสชีวิตมาดามถาม นะคะครูเบนบอกว่าอ๋อครูเบนถ่ายทอดศาสตร์ถอดรหัสชีวิตอยากเรียนอยากเรียนเท่าไหร่คอร์สเท่าไหร่แกก็ลงเรียนเลย ปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันที่15 15พรุ่งนี้หวยออก แล้วทีเนี้ยครูเบนก็ มาดามเขาบอกเขาอยากถูกหวย เขาบอกครูเบนศาสตร์ถอดรหัสชีวิตมันมีศาสตร์ถอดเลขนำโชคไหม ครูเบนก็บอกมีสิ เอ้าสอนหน่อยสอนหน่อยอยากถูกหวยมาสั่นครูเบนก็เลยขออนุญาตว่า อยากให้คนในไลฟ์อะค่ะอยากให้พี่น้องทางออนไลน์อะ ได้มีเขาเรียกว่ามีแนวทางในการเสี่ยงโชคณวันนั้นก็เลยขออนุญาต มาดามให้เขาออกสื่อด้วยที่จริงนะก็เกรงใจเขาอยู่แต่ว่าหนึ่งถ้ามันออกมาตรงจริงๆเราก็จะมีโชคใช่ไหมเหมือนกับหมอก้อยนี่แหละครูเบนก็สอนสดๆสอนในตอนนั้นเลยสอนมาดามในตอนนั้นแล้วก็ถอดให้เห็นคนดูประมาณ50คนปรากฏว่าออก3ตัวตรงข้างบน ออกเลขเอก2ตัวตรง3ตัวตรงถูกกันเป๊ะเวอร์เลยนะเพราะฉะนั้น นะคะ หนึ่งแล้วมาดามถอดรหัสโคตรเก่งนะคะหนึ่งก็คือว่ามาดามได้บุญด้วยนะมาดามได้ช่วยคนด้วยแล้วก็หมอก้อยนะคะไม่ได้มาแค่เรียนตัวต่อตัวเท่านั้นแต่ว่าพอหมอก้อยเรียนปั๊บหมอก้อยก็ได้เอาวิชาที่ตัวเองเรียนเนี่ยนะคะมาช่วยเหลือคนได้ทันทีในตอนนั้นเลยก็คือหนึ่งนะคะทางครูเบนเองทางหมอก้อยเองก็จะได้มีโอกาสช่วยเหลือทุกท่านโดยที่เขาเรียกว่ายิ่งปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือว่าได้ถ่ายทอดหมอก้อยพร้อมแล้วก็ได้ซอยพี่น้องทางไลฟ์สดพร้อมนี่คือความปรารถนาของครูเบนนะพี่น้อง และที่สำคัญก็เป็นการสร้างบารมีให้หมอก้อยให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญพร้อมให้เพิ่นได้เรียนให้เพิ่นได้ตื่นเต้นให้เพิ่นได้บ่เหงานอนง่วงนอนให้เพิ่นตื่นเต้นให้เพิ่นสนุกก็คือว่าต่างคนต่างให้ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างแบ่งปันต่างคนต่างช่วยเหลือวันนี้ครูเบนก็ได้ถ่ายทอดศาสตร์คู่รักคู่สัมพันธ์ให้กับหมอก้อยเมื่อวานนี้ถ่ายทอดศาสตร์ เกี่ยวกับถอดรหัสชีวิตนะคะแล้วก็ศาสตร์ปีขึ้นนะคะขาขึ้นขาลงปีปังและวันนี้ครูเบนก็ถ่ายทอดศาสตร์ให้กับหมอก้อยนะคะถอดสดๆเลยนะคะบัณฑิตเสกศาสตร์เอกศาสตร์ถอดรหัสชีวิตนะคะก็คือถ่ายทอดศาสตร์คู่รักคู่สัมพันธ์นะคะถ้าใครมาถามหมอก้อยว่า โอ๊ยหมอก้อยเบิ่งให้ฉันแน่ ฉันมีเลือกคู่หลายแหมฉันจะสิบ่รู้สิเลือกไผแหม จังสิ บางครั้งก็อุ๊ยหมอก้อยเบิ่งให้แน่ ลูกผู้ใดสิค้ำสิคูณเบิ่งผู้ใดแน่แล้วก็คำถามสุดฮิตนะคะ คนจะชอบให้ครูเบนดูว่าคนนี้ควรทำธุรกิจไหมคนนี้ควรที่จะร่วมธุรกิจไหมคนนี้ควรที่จะลงทุนไหม นะคะคนก็จะถามครูเบนเยอะครูเบนก็จะใช้ศาสตร์นะคะคู่ศาสตร์ความสัมพันธ์คู่รักคู่แค้นคู่แข่งคู่ค้าคู่บุญคู่กรรมครูเบนบอกเลยว่าเคล็ดเงินล้านนะพี่น้อง ตั้งแต่ครูเบนมาอยู่กับท่ามกลางฝูงคนนักปราชญ์อยู่กับนักปราชญ์มันก็ต้องเป็นปราชญ์ เจ้าอยู่กับผู้ใดเจ้าก็เป็นจังสั้นเจ้าไปอยู่คนเว้าพื้นเจ้าสิเป็นคนเว้าพื้นเจ้าเสียแต่ไหนกันเลยจังสั้นอันดับแรกหนึ่ง เจ้าไม่ต้องไปคิดหรอกนี่ทำงี้มันได้จริงหรอให้เจ้าเฮ็ดไปก็คือว่านะคะสิ่งที่ทำให้ครูเบนพลิกชีวิตนะคะครูเบนเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นคนที่ขยันมากมักค้าขายมากค้าขายมากแต่ที่ทั้งได้ไม่กับบรวยนะคะแล้วทีเนี้ยพอได้มาอยู่วงการคนที่เขาประสบความสำเร็จพี่น้อง นั่งฟังนั่งความคิดคนที่เขาประสบความสำเร็จอาจารย์ไตไม่เคยบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่อาจารย์ไตห้ามดูหนัง ห้ามดูละครต้องด่าเลย นะคะมันเสียเวลาสมองนะคะแล้วแกก็จะชอบซื้อหนังสือให้ครูเบนอ่านนะคะแล้วก็ ไม่ฟังเพลงเศร้า นะคะแล้วก็ ในการเล่นเสพสื่อออนไลน์นะคะพี่น้อง ในการเสพสื่อออนไลน์จะให้ทำงานไม่ได้ให้เล่นนะคะไม่งั้นเขาดูดเรานะคะทุกท่านเขาดูดเรานะคะ และทีนี้ เวนก็เลยฟัง storytelling ฟังเป็น 2,000 กว่าคลิปฟังทุกวันมันมีคลิปหนึ่งที่พลิกชีวิต อันนี้หนูขอเล่านะคะอาจารย์มันเป็นเคสเงินล้านจริงๆมันพลิกชีวิตตรงที่ว่า มันมีอยู่ครอบครัวหนึ่งมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องจริง ครอบครัวนั้นติดพนันออนไลน์ แล้วก็มีเจ้าหนี้มาทวงทุกวันแล้วลูกสาวก็ได้ยินข่าวรู้ว่าแม่ติดแต่แม่ไม่ยอมบอก ก็เลยไปถามว่าหนี้เท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็บอกว่าประมาณล้านกว่าบาท ประมาณล้านกว่าบาท ทีนี้ เขาก็เอามาใช้มันก็ไม่หมดสักทีเพราะเขาบอกไม่หมดทีเนี้ยแม่เขาก็เลยบอกหมดโอ้หลายล้านมากเหมือนกัน
จะขายของอะไรจะทำอะไรให้มันได้ เขาคิดก่อนว่า ถ้าขายของ 1,000 บาท จะต้องขายให้กับคน หนึ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะคะมันคิดแค่นี้จริงๆแล้วหนูก็เปลี่ยนเลย
1,000 คน
ถ้าขายของ 1,000 บาทต้องขายของให้กับ 1,000 คนถึงจะได้1 ล้านบาท
ครับ
คือเขาตั้งเป้าว่าเขาอยากได้เดือนละล้าน <coughs> แล้วทีเนี้ย ถ้าเขาขายของ 10,000 บาทให้กับ100คนก็เท่ากับ1 ล้านบาทถ้าขายของ 100,000 บาทก็ขายให้คนแค่10คนก็ได้1 ล้านบาท เท่านี้แหละค่ะ หนูมองที่ตัวเอง คุณมีอะไรดีวะ คุณมีอะไรดีบ้างหนูมองแค่นี้นี่คือเรื่องจริงที่หนูพลิกความคิดเนี่ยคือแต่ก่อนอาจารย์ไตพยายามว่าอย่าคิดเหมือนแม่ค้าอย่าคิดเหมือนแม่ค้าทำไมเธอก็ไม่รวยหรอกกำไร10 บาท20 บาทจะขายเมื่อไหร่มันจะรวยมันจะปัง จากนั้นหนูมองตัวเองว่า หนูมีอะไรที่มันจะสร้างมูลค่าได้ฉันมีอะไรดีไม่ได้มองอะไรเลยฉันมีอะไรดีบ้างที่มันจะมีมูลค่าเยอะ100 บาทก็ขายมาแล้วกว่าจะขายครบพอร์ต 10,000 คนก็สิได้นะคะ1 ล้านนะคะเพราะฉะนั้น หนูเลยบอกแล้วตอนนั้นน่ะรหัสชีวิตหนูตกเลข7สู่ขาขึ้นเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
คอร์สอะไรเริ่มแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ เดือนที่แล้วหนูถอนรหัสชีวิตแล้วมีคนโอนตังมาให้หนูโดยที่มาเรียนกับหนูนะหนูไม่เคยเลยว่าหนูจะต้องมาถ่ายทอดสารไม่เคยคิด เฮ้ยมันมี3คนนี่ที่เขายังเรียนกับเราอยู่ หนูเลยบอกอาจารย์ไปว่า หนูจะทำคอร์ส หนูจะทำคอร์สแต่ตอนนั้นน่ะหนูมีศาสตร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หนูก็เลยว่าเอาเป็นว่า หนูจะทำคอร์สหนูจะ อ่ะจาก คอร์สหนูจะตั้งไว้ประมาณอาจารย์ตั้งให้หนู39,000เนาะ39,000แล้วจากนั้นก็หนูเลยบอกว่าใครที่จะมาลงในเดือนนี้หนูก็จะให้ราคาคอร์สนี้ก็หลักหมื่น up อยู่แล้วค่ะอาจารย์หลักหมื่น up บังเอิญโชคชะตาฟ้าลิขิตโชคมันดี เหมือนที่หนูบอกว่ามันมีมาดามมาหนูเปลี่ยนความคิดก็คือหนูทำคอร์สแล้วหนูมั่นใจในตัวเองแล้วลองดูเกิดไม่เกิดก็ช่างมัน นะคะแล้วจากนั้นหนูก็ เขียนอย่างนี้เลยค่ะไลฟ์สดไปเขียนไป เลข3ตัวตรงออกคน50คนถูกเงินถูกรางวัลกับหนูอะค่ะเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วจากนั้นเขาถูกขนาดนั้นเขาก็จะมาลงกับหนูใช่ไหมคะวันนั้นนะคะเดือนนั้นมาลงกับ50กว่าคน เงินล้านแตก